สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดวันนี้นะครับ TopTalk นะครับผมก็ขออนุญาตได้ เปิด channel ใหม่นะครับที่จะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนๆใน Facebook นะครับท่านใดที่ เปิดเข้ามาก็ขอความกรุณานะครับได้ติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมก็ดีนะครับหรือเขตจังหวัดนครศรีมาก็ดี หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มีความสำคัญนะครับและท่านสามารถถามตอบมาเลยนะครับหรืออยากจะมีอะไรที่อยากจะซักถามหรืออยากจะพูดคุยกันก็ด้วยความยินดีนะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกันผ่านช anel นี้ซึ่งถือว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมคิดว่าวันนี้มัน เหลือเชื่อนะครับเราไม่คิดว่าชีวิตเรา เอ่อเปิด มาในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้เจอกับเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่ทั้งโลกเลยที่จะต้องเฝ้าติดตามก็คือการ ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสิบเก้านะครับ ซึ่งก็กินระยะเวลามาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับถ้านับมานะครับเราพบเคสแรกนะครับก็คือวันที่ สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนั้นเคสนั้นเป็นชาวจีนที่เดินทางเข้ามาใน ประเทศไทย จากอู่ฮั่นนะครับแล้วก็ติดเชื้อเราพบเชื้อก็ติดตั้งแต่วันนั้นก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันนั้นวันนี้ครบหนึ่งปีพอดี ท่านผู้ชมใครจะไปเชื่อครับว่า เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ พร้อมกันทั้งโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะ เมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ทั้งหมดก็แพร่กระจายไข้หวัดนี้ก็แพร่กระเชื้อแพร่กระจายไปเรื่อย แต่ถือว่าโชคดีที่สุดก็คือประเทศไทย เราพบตั้งแต่ เอาเรียกว่า มกราคมแต่ก็การระบาดก็ไปเรื่อยๆจนถึงเอาว่าหนักสุดนะครับ ก็เดือน ถึงขนาดเราล็อกดาวน์ประเทศเนี่ยนะครับก็คือเดือน เมษายน นะครับประมาณวันที่ สามสี่ ต้นเดือนเมษาเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราพบแล้วเราก็ไปเจอการแพร่ ระบาดของเชื้อโรคที่สนามมวย <laughs> ท่านจำได้นะครับดาราแมทธิวกับริเดียนะครับอันนั้นก็เลยทำให้เกิด super spreader ทั้งโอ้โห มากมายเลยในประเทศไทยนะครับก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่โอ้ตายแล้วโรคระบาดนี้เอาจริงแน่ จนประเทศไทยก็ใช้มาตรการยาแรงก็คือว่าล็อกดาวน์เลย หยุดทุกอย่างตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแล้วเราก็ควบคุมอยู่จริงๆมาตรการนี้เอาอยู่จริงๆครับนะครับทำให้เชื้อโรคไม่แพร่กระจายมากสุดท้ายก็จบกันตรงที่ประมาณสักเอ่อ เอาว่าจนถึงหนึ่งปีเกือบหนึ่งปีถึง เดือนธันวาเนี่ยนะต้นต้นเดือนธันวาเนี่ยเรามีผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมดทั้งหมดเลยนะ สี่พัน กว่า แต่ใครจะไปเชื่อครับ ระลอกสองนี่ สุดยอดจริงๆนะครับใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์เองนะครับ ยอดผู้ป่วยทะลุขึ้นมาวันนี้เท่าไหร่ครับวันนี้ผมจะให้ท่านดูนะ แปดพัน สี่ร้อย สามสิบเก้า ราย เป็นเท่าหนึ่งเลยนะครับสองอาทิตย์กับหนึ่งปีเราหนึ่งปีเนี่ยเรามี สี่พัน กว่ารายแต่สองอาทิตย์เนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาเกือบ สี่พัน รายแล้ววันนี้นะนี่ เขาเรียกว่า high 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 score เลยนะ นะนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า รายเป็นผู้ติดเชื้อวันนี้เจ็ดร้อยสี่สิบห้า รายผลวันนี้ประกาศวันนี้ก็คือ เมื่อวานนี้ที่ตรวจแล้วก็สิบสี่วันที่ตรวจเชื้อมาเจอ แล้วทั้งหมดนี่นะครับผมเรียนว่า มันยังไม่จบแค่นี้มันยังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้ high score นะครับเจ็ดสี่ห้าโอ้โหนะครับผู้ป่วยสะสมประมาณ แปดพัน กว่าราย แล้วจะยังไงต่อไปครับมาตรการต่างๆก็เริ่มออกมาแล้วเริ่มต้นศักราชเลยตอนแรกรัฐบาลก็ไม่กล้านะทราบข่าวตั้งแต่พอปลายปี ก็เลยให้ดำเนินการว่าเอาอย่างนี้ก็ปิดปีใหม่ก่อน นะครับเพราะว่ากลัวเศรษฐกิจมากเลยนะครับเพราะว่ามันคนกำลังจะเดินทางคนกำลังจะนั่น ก็ให้จบปีใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนี่แหละครับจบปีใหม่เรียบร้อย นะครับสถานการณ์เข้ามามากมายมหาศาลจนจะต้องหยุดทุกอย่างเลยตอนนี้ต้องกราบเรียนว่า วันนี้สถานการณ์เข้าสู่มาตรการที่จะต้องเริ่ม ควบคุมบางอย่างผมอยากให้ดูแผนที่ ยี่สิบแปด จังหวัดที่ที่เป็นโซนพื้นที่สีแดงละ นะครับก็คือว่าอะไรครับคือตอนนี้พบผู้ติดเชื้อเราเริ่มต้นจากไหนครับจากนู่นนะครับแรงงานต่างชาติที่ลักลอบข้ามประเทศเข้ามาข้ามพรมแดนเข้ามานะครับพอลักลอบข้ามเข้ามาก็มาแพร่เชื้อนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ในที่ทำงานเอาว่าเยอะสุดก็คือสมุทรสาครนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับไอ้ยอดที่ขึ้นมาเนี่ยห้าร้อยกว่ารายนี่คือสมุทรสาครนะยอดทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นแรงงานต่างชาติที่เข้ามาแล้วเขาก็อยู่เป็นหมู่บ้านอยู่กันเป็นร้อยอยู่กันเป็นพันเลยนะ บางที่นะสี่ห้าพันคนเลยนะครับผมก็เลยบอกว่าวันนี้ มันก็เลยเป็นเป็นตัวเลขที่ทำให้วันนี้ ยอดผู้ เรียกว่าผู้ติดเชื้อมากขึ้นไม่พอครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นสาเหตุก็คือ ไปพบบ่อนพนันทางด้านเนี่ยภาคตะวันตกเลยชลบุรีระยองจันทบุรีโอ้โหเป็นคลัสเตอร์ของบ่อนพนันนะครับที่ถือว่าวันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการ ระบาดของโรคนี้แล้วก็แพร่กระจายนะครับผมอยากให้ดูเนี่ย วันนี้พื้นที่เสี่ยงสีแดงนี่ฮะท่านเห็นไหม มันจะเลาะมาเลยนะครับว่าเอาริมอ่าวไทยทั้งหมดนะถ้าท่านเห็นนะ ไล่ตั้งแต่นะครับนี่นะครับถ้าท่านเห็นนะครับก็จะไล่ตั้งแต่เนี่ยนะครับทางภาคตะวันตะวันตะวัน ตะวันตกนะครับ นะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดหมดแล้วครับสีแดง ไล่มาถึงภาคกลางนะครับปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมดสมุทรทั้งหลายสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามไปหมดแล้วนะครับแถวนี้ไล่ลงมาถึงนี่เลยครับจันทบุรีประจวบคีรีขันธ์ไปแล้วนะครับแถวนี้เพราะนั้นเอาว่าโซนอ่าวไทยเนี่ยติดทะเลแถวนี้ไปหมดเลยเลาะขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยจังหวัดตากจังหวัดอะไรแถวนี้นะครับเลาะไปเลย นี่คือพื้นที่สุจังหวัดที่มีกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดก็คือพื้นที่สีแดง นะครับ โคราชเหรอครับโอ้โคราชสีส้มครับติดกันเลยครับเห็นไหมครับติดเลยสีส้มเนี่ย เพราะนั้นตอนนี้นะครับแล้วก็สีเหลืองนี่ก็คือพื้นที่ที่เฝ้าระวังเพราะยังไม่ติดนะเพราะนั้นท่านเห็นอย่างนี้จะเห็นชัดภาคใต้ก็มีนะครับลามมาถึงใต้สีส้มสีเพราะนั้นกระบวนการวันนี้นี่ครับคือภาคภาคที่วันนี้เราต้องเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด ยี่สิบแปดจังหวัดพื้นที่สีแดงตรงนี้ ตรงนี้แหละครับคือเรื่องที่วันนี้อยากจะพูดคุยให้ฟังว่า กระบวนการทั้งหมดวันนี้จังหวัดนครราชสีมาก็มีประกาศนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประกาศนะครับคำสั่ง คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเลยนะครับในการเฝ้าระวังก็คือว่าถ้าท่านมาจากพื้นที่สีแดง นะครับถ้าท่านมาจากพื้นที่สีแดงยี่สิบแปดจังหวัดเอาว่าภาคกลางทั้งหมดภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะครับทั้งหมดเนี่ยเอาโซนแถวนี้นะ ไปเที่ยวกลับมาจากปีใหม่ไปเที่ยวกลับมา วันนี้ช่วยแจ้งด้วยว่าท่านไปพื้นที่สุ่มเสี่ยง แจ้งใครครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรือไม่แจ้งเทศบาลก็ได้นะครับ แจ้งให้ทราบว่าท่านได้ไปในพื้นที่ยี่สิบแปดจังหวัดสุ่มเสี่ยงนี้ ไปไม่พอ มีญาติไปไหม มีญาติมาเยี่ยมจากจังหวัดนี้มาเยี่ยมท่านไหม ช่วงปีใหม่มาแล้วมาอยู่มาทานอาหารด้วยกันมาสังสรรค์กัน อย่างนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับนะครับเพราะนั้นวันนี้ ถ้าในช่วงปีใหม่เนี่ยนะฮะ ท่านเดินทางไปยังพื้นที่สุ่มเสี่ยงนี้ขอความกรุณาได้กลับมาแจ้งพี่น้องเราที่เป็นอาสาสมัครของสาธารณสุขอสมในพื้นที่ในตำบลนั้น ช่วยให้เขาทำรายงานนิดนึงวันนี้เราต้องทำรายงานแล้วนะครับถึงจังหวัดรายงานถึงอำเภอทุกวันรายงานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกวันว่ามีบุคคลเดินทางเข้ามาหรือในช่วงนี้มีญาติจำเป็นต้องเดินทางมาต้องกลับมาอยู่ช่วยรายงานด้วยครับช่วยรายงานด้วยว่ามีญาติท่านกำลังเดินทางกลับมาอยู่กับท่าน แล้วต้องขออนุญาตว่ากักตัวสิบสี่วัน นี่คือมาตรการเข้มข้นเลย ต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับเพราะนั้นมาปุ๊บก็ต้องกักตัวอยู่ในพื้นที่ Home Quarantine นะครับที่บ้านไม่ต้องไปไหนครับอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อเฝ้าระวังนะครับไม่อยากให้แพร่กระจายเราไม่รู้ว่าท่าน มีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ หรือถ้าไม่มั่นใจวันนี้ผมอยากเรียนเชิญอย่างนี้ว่าไปที่โรงพยาบาลมหาราชหรือโรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง มีหน่วยคัดกรอง วัด ตรวจโรคให้ท่านละพร้อมเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนเชิญนะครับว่า วันนี้พวกเราต้องเป็นกำลังสำคัญ ในการเฝ้าระวังของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาของเรา พรุ่งนี้จริงๆผมต้องเดินทางไปกรุงเทพนะ ผมก็เมื่อวานก็เช็คกับทาง นายแพทย์หมอเจตนะครับทางโรงพยาบาลมหาราชว่าถ้าผมเดินทางเข้าไปในพื้นที่สีแดงพื้นที่สุ่มเสี่ยงเนี่ย ผมต้องทำยังไง ไปได้ไหมเขาบอกไปได้ครับพี่ท็อปไปได้แต่พี่ท็อปกลับมาพี่ท็อปต้องกักตัวสิบสี่วันนั่น กลายเป็นอย่างนั้น โอ้แสดงว่าวันนี้เขาอยากจะให้เราหยุด เดินทางหยุดเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ แล้วก็เฝ้าระวังโรคนี้กันนะครับคัดกรองโรคนี้เรามีโคราชเนี่ยถือว่ามีผู้ติดเชื้อน้อยนะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเจ็ดรายแล้วก็ยังไม่เพิ่มขึ้นเลยตั้งแต่ปีใหม่มา เราก็นิ่งอยู่ที่เจ็ดรายอันนั้นเจ็ดรายก็จะมีมาจากเป็นพ่อค้าอาหารทะเลนะครับก็ว่ากันไป แล้วก็มีพื้นที่เพราะนั้นเรากำลังล็อกอยู่ในพื้นที่อย่างนี้แล้วเรากำลังทำได้ดีแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทีมงานสาธารณสุขจังหวัดก็เข้มแข็งกันช่วยกันทำเต็มที่เลย ผมก็เลยเรียนว่าวันนี้เรากำลังเดินมาตรการไปละ ซึ่งวันนี้ทั้งหมดนะครับวันนี้เปิดเทอมมาวันแรกด้วย ก็กราบเรียนว่าพี่น้องประชาชนหลายคนผู้ปกครองหลายท่านก็เป็นห่วงเป็นใยเอายังไงจะเริ่มยังไงดีผมก็เลยบอก บังเอิญว่าโรงเรียนในสังกัดเทศบาลหนองไผ่ล้อมมีโรงเรียนหนึ่งกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งแห่งก็คือโรงเรียนโยธินนุกูล ผมก็เลยดูนะครับว่าเออยังไง เพราะว่าโรงเรียนเอกชนเนี่ยเริ่มปิดแล้ว โรงเรียนเด็กเล็กๆก็เริ่มปิดแล้วเพราะว่าผู้ปกครองไม่มั่นใจว่าช่วงปิดเทอมท่านผู้ปกครองบางท่านอาจจะพาลูกไปเที่ยวที่อื่นแล้วก็กลับมาไม่รู้จะติดเชื้อหรือเปล่าทำยังไงเพื่อความสบายใจ ปิดโรงเรียนก่อนดีไหมสักเจ็ดวันนะครับโรงเรียนเอกชนก็เริ่มปิด โรงเรียนมารีปิดช่วงบ่ายๆผมก็ให้เช็คละเอายังไงดี สุรนารีก็ปิดทันทีพอดีผมเป็นประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนสุรนารีก็ได้โทรประสานกับท่านผอ.วิราชนะครับได้ประสานกับทางท่านรองผู้อำนวยการก็เลยคิดว่าโอเคเพื่อความสบายใจแล้วก็ได้ปรึกษาหารือระดับเขตการพื้นที่การศึกษาแล้วเราควรจะ ปิดสัก สี่วัน เสาร์อาทิตย์รวมด้วยแล้วไปเปิดวันจันทร์หน้าเพื่อดูสถานการณ์ใหม่ ก็เลยตัดสินใจโรงเรียนสุรนารีปิดเรียบร้อยนะครับปิดเทอมเรียบร้อยไม่ใช่ปิดเทอมฮะปิดเพื่อหยุดเชื้อโรคนะเพื่อป้องกันเฝ้าระวังกันนะครับเฝ้าระวังกันดีกว่านะครับโรงเรียนเทศบาล ปิดนะครับเพราะนั้น แล้วก็โรงเรียนอีกหลายๆโรงเรียนสุรวิวัฒน์ปิดนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นก็เลยคิดว่าวันนี้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนในโคราชวันนี้ทยอยปิดเพื่อเฝ้าระวังนะครับก็ไม่อยากให้การไม่รู้ว่าจะเกิดมีการแพร่กระจายเชื้อโรคนี้มากน้อยขนาดไหนแต่ในส่วนหนึ่งปิด ก็กรุณาเฝ้าระวังอยู่ที่บ้านไม่ใช่ปิดแล้วก็ไปทุกที่นะเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าพื้นที่เนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยสุ่มเสี่ยงไหมมาตรการต่างๆการรวมคน การไปในที่พื้นที่มากๆอันนี้ไม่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 ปลอดภัยละ ห้างสรรพสินค้าโคราชวันนี้รวมใจกันเลยครับปิดสามทุ่มนั่นท่านดูครับ มาตรการต่างๆเริ่มมาแล้วนะครับ โคราชเนี่ยยังไม่ปิดร้านอาหารนะท่านยังไปนั่งทานได้แต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขอความกรุณาว่าร้านค้าช่วยมีมาตรการคัดกรองนะครับผู้ที่ไปทาน ที่ร้านอาหาร จัดพื้นที่แบ่งพื้นที่โซนนิ่งให้เว้นระยะห่าง และก็ไม่ต้องทานนาน <laughs> โดยเฉพาะร้านบุฟเฟ่ร้านหมูกระทะนะครับก็คงจะต้องจัดระเบียบมากขึ้นเพื่อใครครับเพื่อเราทุกคนครับ วันนี้เรื่องห้วงเวลาร้านบุฟเฟ่ต้องกระชับเวลา แล้วก็ เว้นระยะห่างให้มากที่สุดมีการคัดกรองเชื้อโรคอย่างดีนะครับมีการทำความสะอาดอย่างดีเพราะนั้นอันนี้คือมาตรการที่พวกเราต้องช่วยกันอย่างเต็มที่ ผมเรียนต่อว่าแล้วขั้นตอนจะไปยังไงต่อ ขั้นตอนจะเดินหน้าไปยังไงต่อนะครับในกระบวนการอย่างนี้แล้ว กรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเย็นนะกทมเนี่ยนะ ประกาศอย่างนี้เลยนะเหมือนแทบจะล็อกเลยนะ ร้านอาหารทั้งหมด ให้กินได้ถึงหนึ่งทุ่ม อ่าแล้วหลังจากหนึ่งทุ่มท่านซื้อกลับบ้านได้ แล้วหนึ่งก่อนหนึ่งทุ่มท่านนั่งทานได้ในร้านนะแต่เว้นระยะห่างด้วยนะแล้วถึงหนึ่งทุ่ม ปิด เปิดอีกทีหกโมงเช้าได้ พอตกเย็นสักสี่โมง <laughs> ห้าโมงเย็น นายกรัฐมนตรี <laughs> มีคำสั่งใหม่ให้ถึงสามทุ่มไม่ถึงหนึ่งทุ่มแม่แล้วกทมประกาศให้ถึงแค่ทุ่มเดียวนะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกประยุทธ์นะครับบอกเอาใหม่แก้ใหม่ให้เป็นสามทุ่มแม่ไม่งั้นราคาก็จะขายได้ไงกรุงเทพแต่ต้องเฝ้าระวังหนักเลยนะครับต้องเฝ้าระวังหนักเลยไม่ใช่ว่าทำเฉยๆนะ ให้โอกาสท่านต้องขยายเวลาและท่านต้องดูแลทุกคนให้อย่างดีเลย ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดผมเป็นไลฟ์เป็นวันแรกผมจะพยายามไลฟ์ทุกวันนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านแต่ขอความกรุณาว่าช่วยกดแชร์ด้วยโอ้ขอบคุณครับเสมา เสแจ็คมาพอดีนะครับ เส นาธิการกองบินหนึ่งนะฮะเสแจ็คมาพอดีอยู่ว่างๆคนนี้เป็นนักกีฬาที่สุดยอดที่สุดที่ในใจผมเลยเป็นไอดอลเป็นไอรอนแมนนะครับวิ่งได้ว่ายน้ำได้ขี่จักรยานได้นะเสแจ็คเป็นนักสุขภาพที่ดีมากเลยฝากเสแจ็คช่วยแชร์ด้วยนะครับ <laughs> นะครับก็จะมีโอกาสได้เล่าเรื่องเหล่านี้ในเกิดขึ้นในจังหวัดของเราในพื้นที่ของเราให้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็มีโอกาสไป กับสวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้บังคับการกองบินหนึ่งนะครับท่านรองผู้การแล้วก็เสกองบินหนึ่งด้วยนะครับก็กองบินหนึ่งก็มีมาตรการควบคุมดูแลนะครับบุคลากรทางกองบินอย่างดีนะครับแล้วก็มีมาตรการในการเฝ้าระวังเรื่อง โรคระบาดอย่างเต็มที่นะครับทุกหน่วยงานแม้กระทั่งกองทัพภาคที่สองนะครับวันนี้ลงทุกพื้นที่นะครับผมก็อาทิตย์ก่อนก็ ลงทุกตลาดทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการในตลาดตลาดร่วมใจปตทนะตลาดบชรนะครับวันเมื่อกี้ก็รับประสานมาก็อาจจะไปร่วมกันที่ตลาดหนองไผ่ล้อมอีกนะครับของในเขตทหารพื้นที่ของที่รับผิดชอบก็เดี๋ยวจะไปช่วยกันแล้วก็ยังมีพื้นที่วัดนะครับมีวัดเสรรอยนะครับมีวัดบุ่งนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ชุมชนบางชุมชนที่อยากจะให้เทศบาลไปช่วยประสานมาเลยครับเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมยินดีนะครับที่จะไปช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความอุ่นใจแล้วก็ไปดูแลเรื่องความสะอาดให้เกิดขึ้นในพื้นที่เยอะๆนะครับเพราะนั้น ก็เลยขออนุญาตกราบเรียนว่าวันนี้สถานการณ์ โควิดนะครับเดินหน้ามาถึง จุดที่เรียกว่าระบาด ระยะที่สองรอบที่สองดีกว่าไม่ใช่ระยะที่สองรอบที่สอง อย่าง เป็นตัวเลขที่กำลังเพิ่มทวีมากขึ้นเพราะนั้นกระบวนการมาตรการต่างๆต้อง รัดกุม ต้องช่วยกันทั้งประเทศต้องช่วยกันทุกเครือข่ายต้องช่วยกัน ไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานเดียวต้องช่วยกันเพราะนั้นทุกเครือข่ายต้องช่วยกัน นะครับเทศบาลทุกเทศบาลพื้นที่อสมต้องช่วยกันเต็มที่นะครับวันนี้เรามองภาพรวมในจังหวัดนครราชสีมาเรามีมาตรการในการที่เฝ้าระวังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความเป็นสำคัญกับเรื่องนี้มากใครที่เดินทางจากยี่สิบแปดจังหวัด ที่เป็นสีแดง ท่านเข้ามาในพื้นที่ขอความกรุณาได้กรอกประวัติลงแจ้งหน่วยงานในตำบลของท่านในพื้นที่ของท่านให้ทราบว่าท่านเดินทางมาหรือท่านมีโอกาสได้ไป หรือกลับมามีญาติโยมมาเยี่ยมมาหาขออนุญาตได้เฝ้าระวัง ดูแลตัวเองภายในห้วงสิบสี่วันนี้นะครับจะเดินทางไป ท่านก็ต้องแจ้งเดินทางกลับมาท่านก็ต้องแจ้งเดินทางมายังโคราชพักที่โรงแรมวันนี้โรงแรมจะมีมาตรการ ให้ท่านทำประวัติเพื่อดำเนินการเฝ้าติดตามไม่ให้ โรคนี้ระบาดเพิ่มขึ้นในจังหวัดนครราชสีมา เราจะต้องอยู่เจ็ดคนนี้แล้วก็ลดลงให้ได้นะครับแล้วก็เพิ่ม ความดูแลพี่น้องให้มีสุขภาพดีทั่วหน้าตลาดทุกตลาดจะต้องช่วยกันนะครับทำให้เป็นตลาดที่สะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นวันนี้ก็พยายามรณรงค์ทุกอย่างนะครับ มาตรการสำคัญที่สุดที่ผมกราบเรียนว่าเราต้องช่วยกันก็คือ แมส ปิดปากเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ แมสสำคัญที่สุดนะครับ แมส ทุกที่ทุกเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทุกที่ไปทุกจุดท่านต้องใส่แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พอครับ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ต้องมีเตรียมไว้ทำไว้ นะครับเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร ท่านก็จะเริ่มปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็งดที่จะไปร่วม ในการที่มีคนอยู่มากๆงดเดินทางเคลื่อนที่ ในจังหวัดที่สุ่มเสี่ยง อย่างที่ผมกล่าวเรียนว่าเมื่อกี้จังหวัดหลายที่จังหวัดมีพื้นที่เราไม่รู้ว่าใครมาบ้างเราไม่รู้ว่าใครมาบ้างเราไม่รู้ใครติดบ้าง เพราะเราไม่ได้คัดกรองทุกคน แต่ทุกคนมีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อโรคนี้ได้อย่างเต็มที่เพราะนั้นท่าน จะเป็นผู้หนึ่งที่ หยุดยั้งเชื้อโรคนี้ได้โดยพวกเราช่วยกัน นี่คือสถานการณ์ในโคราชทุกวันนี้นะครับก็เลยกลับเรียนว่าวันนี้ก็คงอยากจะมา เปิดช่อง TopTalk เนี่ยนะฮะมีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็เล่าในสถานการณ์หลายๆเรื่องท่านมีอะไรให้ผมรับใช้ในพื้นที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมไลน์มาได้เลยเขียนมาได้เลยนะครับหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนฝูงกันที่อยู่ใน Facebook ติดตามออกมาได้กดไลค์กดแชร์แล้วทุกหนึ่งทุ่มท่านเจอผม ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านทุกวันไม่รบกวนเวลาท่านมากแล้วก็จะสรุปอะไรประเด็นสั้นๆสำคัญสำคัญให้ท่านได้รับทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ววันนี้เราต้องทำอะไรนะครับว่า เมืองโคราช ต้องเข้มแข็งต้องแข็งแรงเรายังมีภารกิจอีกหลายงานนะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราอยากจะจัดท่านแม่ทัพมีดำริอยากจะจัดงาน นะครับสักการะ สมเด็จ พระนเรศวรมหาราช เป็นบรมราชานุสาวรีย์อยู่ที่กองทัพภาคที่สอง ซึ่งในช่วงของวันกองทัพไทยคือวันที่สิบแปดมกราคมถึงวันที่ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ย ซึ่งก็เฝ้าติดตามอยู่นะครับว่าจะสามารถดำเนินการจัดได้ไหมนะครับเพราะว่ามันเกิดสถานการณ์โควิดเข้ามา จริงๆแล้วอยากจะทำให้ท่านได้มีโอกาสได้มาสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกัน ในห้วงวาระสำคัญอย่างนี้นะครับแต่ก็อย่าลองดูว่าสถานการณ์จะสามารถดำเนินการจัดได้ไหม เดือนกุมภาเรายังมีเทศกาลตรุษจีนเรายังมีถนนคนเดินตรุษจีนที่เคยคึกคักที่สุดในถนนจอมพล วันนี้จะจัดได้ไหม นะครับมีนาเราจะมีเทศกาลเรียกว่าฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรรีแม่ยะโม นะครับปีนี้จะถูกยกเลิกอีกไหมหรือถูกเลื่อนไปอีกไหม จนไปถึงนู่นนะครับเมษายนวันสงกรานต์ ผมว่าสี่เดือนนี้เป็นสี่เดือนที่พวกเราต้องกลับมาสร้างความเข้มแข็งหลายๆอย่างเป็นห่วงธุรกิจ เป็นห่วงสุขภาพท่านเคียงคู่กันทำยังไงวันนี้ต้องเดินหน้าไปพร้อมๆกันเดินหน้าไปด้วยกันได้ จะทำยังไงสิ่งเหล่านี้จึงจะ ไปด้วยกันได้ ทุกคน ไม่เจ็บตัวทุกคนยังมีสุขภาพดีทุกคนยังสามารถทำธุรกิจได้ไอ้นี่คือความสำคัญครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ ฝากพวกเราได้ช่วยกันนะครับผม ในฐานะ พี่น้องชาวโคราชคนหนึ่งนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็รบกวนท่านมา เกือบสามสิบนาทีนะครับ เทปแรกสำหรับเทศกาลฉลองปีใหม่ ซึ่งก็เป็นปีใหม่ที่ ต้องสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับก็อยากให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีกำลังใจที่เข้มแข็ง เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และผมเชื่อว่า ถ้าคนโคราชช่วยกัน เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับเพราะนั้นฝากเฝ้าดูแล คนในครอบครัวและก็ดูแล คนข้างเคียง นะครับพบ ไม่สบาย มีอาการแปลกๆ ไปหาหมออย่ารอช้าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเปิด จุดคัดกรองตรวจ ไวรัสโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับไปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับมีอะไรที่อยากให้ผมช่วยมีอะไรให้ผมประสานงานมีอะไรให้ผมรับใช้ในนามของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ผมด้วยความยินดีครับ นายกท็อป เราพบกันทุกวันหนึ่งทุ่ม ที่ไลฟ์สดนี้ครับ สวัสดีครับเจอกันครับ สู้ๆครับ